เมื่อวันที่ 12 เมษายน 2566 นายสมบูรณ์ปัญญาธนกร นายกเทศมนตรีเมืองควนลัง เป็นประธานเปิดงานกิจกรรม ส่งเสริมประเพณีเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ ประจำปี 2566 ณ วัดควนลัง ตำบลควนลัง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา โดยมีคณะผู้บริหารเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาลเมืองควนลัง หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาล พนักงานจ้าง รวมถึงพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองควนลัง และใกล้เคียง เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ สำหรับการจัดกิจกรรมส่งเสริมประเพณีเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนชาวควนลัง ได้ตระหนักถึงความสำคัญของงานประเพณีสงกรานต์ ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที ต่อผู้มีพระคุณและผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ ความมีมิตรไมตรี ความเอื้ออาทร ระหว่างผู้เยาว์กับผู้อาวุโส และสร้างความสามัคคีระหว่างประชาชนกับหน่วยงานภาครัฐ โดยภายในงานจัดให้มีการก่อเจดีย์ทราย การสรงน้ำพระพุทธสิหิงค์ สรงน้ำรูปเหมือนพระครูวิสารธรรมคุณ หรือหลวงพ่อแปลง ติสโร รดน้ำขอพรพระครูอุทัยธรรมธาดา เจ้าคณะอำเภอหาดใหญ่ และรดน้ำขอพรจากผู้สูงอายุจำนวน 203 ท่าน เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองในวันเริ่มต้นปีใหม่ไทย